การผสมพันธุ์ข้าวเพื่อใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ จะต้องเลือกต้นพ่อแม่ที่ดีมีลักษณะตรงตามที่ต้องการ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมพันธุ์ข้าว กรรไกร ฟอร์เซป เครื่องแวคคูอัมปั๊ม ถุงคลุมช่อดอกหรือถุง bagging ป้ายชื่อหรือ tag และฟอกกี้ ในการเลือกดอกข้าวเพื่อผสมเกสร เราต้องเลือกช่อดอกที่พร้อมจะผสม ไม่อ่อนหรือดอกบานไปแล้ว โดยสังเกตได้จากแอนเทอร์ที่อยู่ด้านในดอก เช่น ช่อดอกนี้ ดอกได้บานไปแล้ว ส่วนช่อดอกนี้ ดอกยังไม่บาน ซึ่งเราสามารถใช้ช่อดอกนี้ในการผสม จำเป็นต้องกำจัดเกสรตัวผู้ หรือที่เรียกว่า emasculation จะดำเนินการในช่วงบ่ายเป็นต้นไป เริ่มจากตัดดอกที่บานไปแล้ว และดอกที่อ่อนทิ้ง จากนั้นตัดปลายดอกเฉียง 45 องศาให้หมดทั้งช่อดอก และกำจัดเกสรตัวผู้โดยใช้เครื่องดูดแวคคูอัมปั๊ม ดูดเกสรตัวผู้ออกให้หมด และพ่นน้ำเป็นละอองฝอย เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดอก จากนั้นคลุมช่อดอกด้วยถุง bagging ตามสีของวัน ในวันรุ่งขึ้น ดอกข้าวจะบานในช่วงเช้าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ความชื้นและแสง เมื่อเราสังเกตพบว่าดอกข้าวเริ่มบาน ให้เริ่มผสมเกสร โดยใช้ฟอร์เซปคีบเกสรตัวผู้จากต้นพ่อมาใส่ดอกของต้นแม่ จากนั้นคลุมช่อดอกด้วยถุง bagging เขียน tag ตามชื่อของคู่ผสมและลงวันที่ หลังจากผสมเกสร1สัปดาห์ เปิดถุง bagging จะพบเมล็ดข้าวที่ได้รับการผสมเกสร หลังจากการผสมเกสร1เดือน สามารถเก็บเมล็ดไปทำลายการพักตัว หรือที่เรียกว่า break dormancy และสามารถนำเมล็ดดังกล่าวไปใช้ปลูกในขั้นตอนต่อไปได้